สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ เรามารับชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 แชมเปี้ยนลีกหรือ BCL กันต่อนะครับ BCL ซีซั่นที่ 41 ก็จบการแข่งขันไปแล้วนะครับ มาดูซีซั่นที่ 42 ครับ มาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ คู่นี้ฮะโคจรมาพบกันอีกแล้วครับ คุณมัง JR พบกับคุณจอมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันในนัดแรกกันก่อนนะครับ นัดแรกเนี่ยเตะกันที่บ้านคุณจอมนะครับ คุณจอมก็ใช้ชุดเสื้อสีเหลืองนะครับ บุกจากซ้ายไปขวา ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น full ปัจจุบันนะครับ ไม่สามารถใช้นักเตะตำนาน Legend Player การ์ดสีเหลืองหรือว่า Iconic Moment ได้นะครับ ค่าพลังทีมไม่เกิน 4,300 ครับ ช่วง 15 นาทีแรกครับ เจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับทำชิ่งกับคิเลียนเอ็มบัปเป้ก่อนที่จะเป็นเอ็มบัปเป้ดีดเข้าไปแบบง่ายๆครับ1-0ครับ เซนเตอร์แบ็กของคุณมังเนี่ยเป็นฟานไดกับคูลิบารีนะฮะหลงเลยนะครับ โดนทำชิ่งตัดหลังคูลิบารีแบบนี้ดูครับแล้วปั๊มกันฮะคูลิบารีกับโรนัลโดครับบอลก็ทะลักไปเข้าทางเอ็มบัปเป้1-0ครับ นาทีที่ 67 ครับคุณมัง ทำเกมรุกขึ้นมาจากกาบซ้ายนะครับอัลฟอนโซเดวิสครับเติมขึ้นมาแล้วแทงมาให้กับลีโอเนลเมสซี่ครับหวดด้วยซ้าย เสียบเสาไปอย่างสวยงามครับ1-1ครับ เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับเมสซี่แล้วเป็นประตูที่สำคัญครับเพราะว่านี่เป็น away goal ของคุณมังด้วยนะครับได้ away goal มา1ลูกครับสำหรับ ลูกยิงของเมสซี่ลูกนี้ฮะ แนวรับของคุณจอมเสียขบวนไปเลยนะครับโดนทำลายเกมรุกจาก แบ็กซ้ายครับเติมขึ้นมาแล้วมีตัววิ่งหลอกดึงลามอสออกไปด้วยนะครับทำให้ ข้างในเนี่ยเหลือแนวรับไม่กี่คนครับ ช่วงเวลาที่เหลือครับทำประตูกันเพิ่มไม่ได้นะครับจบ 90 นาทีนะครับนัดแรกแข่งที่บ้านคุณจอมก็เสมอกันไป1-1นะครับฝั่งคุณมังก็ได้อเวโกมา1ลูกนะครับเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันในนัดที่2กลับไปเล่นที่บ้านของคุณมังกันต่อนะครับ ดูสถิติกันสักเล็กน้อยนะฮะโอ้โหคุณจอมมีโอกาสยิง8ครั้งเข้ากรอบ7ครั้งครับคุณมังครองบอลเยอะกว่าเล็กน้อยแต่มีโอกาสครั้งเดียวเป็นประตูไปเลยนะครับมาดูนัดที่2ครับ
สวัสดีครับ ผมมัง JR ยังไงฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ จอมครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูรายชื่อนักเตะกันก่อนนะครับฝั่งของคุณมังมากับแผน 4-1-2-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเจรจิตดอนนารุมานะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นคาริดูโคลิบุรีกับวาจินฟันไดนะครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับแบ็กขวา เจ้าแคสโลนะครับมิดฟิลด์ตัวรับดีแคนไลส์มิดฟิลด์ตัวรุก2คนทางซ้ายเนี่ยเป็นเนย์มาร์ครับทางขวาเป็นเลเนลเมสซี่ครับปีกซ้ายซาโดมาเน่ครับด้านขวาคิเลียนเอ็มบัปเป้หน้าเป้าก็ใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ 4,300 เป๊ะเลยนะส่วนคุณจอมครับมากับแผน 4-3-1-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นมาเนลไนเออร์ครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นลาเฟวารานกับเซโจลามอสแบ็กซ้ายออนโซดิวิสเหมือนกันครับแบ็กขวาเซโจโนเดสครับมิดฟิลด์ตัวรับโรดี้กับโยชูคิมิกนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางซาอูครับมิดฟิลด์ตัวรุกเนมาครับคู่โซน่าก็ใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ แม่แผนต่างกันเอาละครับแบบนี้จะเป็นยังไงครับ ในนัดที่ 2เกมเริ่มครับทางฝั่ง
Uma tarde perfeita para o esporte.
ของคุณมังเป็นผู้เขี่ย
Temos todos os ingredientes para um grande jogo.
ลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดสีเข้มชุดของ
Dois bons times, torcidas apaixonadas e um clima maravilhoso.
โมเดลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นเคยนะ ครับส่วนคุณมังก็มากับชุดสีเหลืองเช่นเคย
Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário.
ครับ มาเน่ครับ แทงมาให้กับเนมาสปีด หนีแล้วตักเข้ามาแล้วบง
Cabeça!
ข้ามคานครับทุกคนโอ้ได้ทักทายก่อน
Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora.
เลยครับจากคริสเตียโนโรนัลโด
Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for.
ดูครับ แทงมา เนมาครับ
Porque não dá para perder esse gol, não.
แทงมา แล้วเป็นเนมานะครับ ล้มตัวตักบอลมาได้แบบสุดเหวี่ยงเลย แต่ก็ได้แค่ทักทายครับคู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรสุดมันทุกทีครับแม่แล้วเจอกันบ่อยซะด้วยนะครับ
Partiu para frente pela ponta esquerda.
เดวิสครับ speed ขึ้นมา เปลี่ยนแกนมาตรงกลางครับเนมาข้างหน้ามีเอ็มบัป
Neymar
เป้ครับเอ็มบัปเป้
vai mandar a bola direto para o ataque.
โรนัลโดเอ็มบัปเป้ปล่อยให้ปอกบาเล่น แล้วคืนมาที่เอ็มบัปเป้หวดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0แม่
Preparou bem a batida.
การทักทายของคุณมังไม่เป็นประตูแต่การทักทายกลับของคุณจอมกลับเป็นประตูครับใส่สกอร์จากคิเลียนเอ็มบัปเป้ ฮะแม่
Lance para revermos muitas vezes.
ดูครับ ปอกบาครับแอสซิสต์ไปเลย ยิงแบบตามน้ำไปเลยนะครับรูปหน้าเลยครับฟันได ดูฮะทำชิ่งกันไปมานะครับนี่ก็เป็นที่เด็ดของแผนหน้า2แบบนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นแผนของโซชานะฮะ 1-0 ครับมีสกอร์แรกเกิดขึ้นแล้วครับแม่คู่นี้เจอกันทีไร อย่างที่บอกนะครับ
Ih, a bola logo de cara situação já se complicou.
ยิงกันถล่มทลายแต่ว่า แมตช์แรกเนี่ยเสมอกันไป 1-1 ครับเดี๋ยวต้องมาดู
E esse time dá gosto de ver jogar, Milton.
ในช่วงเวลาที่ เหลือฮะ
Que bacana.
นี่เพียงแค่เริ่มต้นครับคุณมังบุกมาด้านขวาครับเอ็มบัปเป้ไปตรงกลางครับเมสซี่ยัดไปให้กับโรนัลโดพลิกแล้วมาแน่ได้ยิง
Recebe o toque. Ronaldo. Batida!
แต่ว่าติดมือหน่อยเอาแล้วซับเข้าไปเลยโอ้
Pode ser agora.
โอ้เข้ายังไง หันไปดูนาฬิกาแป๊บเดียวครับเป็นเนมาร์จูเนียร์ครับยิงประตูตีเสมอให้กับคุณมังโอ้โหจังหวะแรกเนี่ยนอยเออร์ทุบได้ปัดได้เลยนะครับ
Neuer defendeu bem na primeira, mas
เดี๋ยวดูฮะลูกยิงของมาเน่เซฟได้ครับบอลมันกระชอน
Erro do goleiro.
กระดอนแล้วโอ้โห
Pode rebater de muro, vale uma bola essa.
ตี ลังกาครับเนมา โอ้โหเราก็นึกว่ากองหลังจะเคลียร์ได้แล้วนะฮะแวบไปดูนาฬิกาแป๊บเดียวบอลเข้าประตูไปเลยดูครับบอลลอยโด่งแล้ว โอ้โห โดนทั้งหัวโดนทั้งบอลครับ ผู้โชคร้ายน่าจะเป็นโจโกเมสนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงน่า จะ
Vou dizer uma coisa, hein?
ฟาวไปแล้วนะครับยกเท้า
É melhor não dizer nada.
สูง
Faz um gol e toma outro logo em seguida.
อ่ะ 1-1 ครับ
Que fazem.
เอ็มบัปเป้งัดมาให้กับโรนัลโดโอ้ยฟันได้หม่งไม่โดนบอลครับบอลเก็บไม่ได้ครับโรนัล
Botou para correr.
โดออกหลังไปครับ
De leve o goleiro vai colocar a bola em jogo.
เป็น ลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตู14 นาทีครับยิงกันไปคนละ1ลูก เด่นสั้นๆครับไปด้านซ้ายเดวิส
David.
เนมาเคาะมาที่มาเน่ครับเดวิสมีเติมครับเลือกมาตรงกลางครับโรนัลโดมาเน่เดวิสขอแล้วครับเดวิ
Mané! Bola enfiada entre a marcação.
สไปดวลกับเนมาครับเดวิส speed ไปริมเส้นแล้ว fake shot วนกลับมาหน้ากรอบเขตโทษครับมาเน่ย้อนกลับมาใหม่เลยครับเนมานี่เป็นองศาปั่นเลยครับ
Belo drible, enganou a marcação. Neymar.
double touch ตัดแล้วไปแล้ว ไม่ถึงครับแม่เอา
Mbappé.
แล้วจะโดนสวนหรือเปล่าครับโรนัลโดไม่ได้ฮะฟานไดยัง
Lançamento por entre a defesa. E a defesa levou a melhor na jogada.
ห้อยอยู่นะ ครับ เกือบไปเหมือนกันครับ เจ้ากันเซโลมาที่ไลส์ เมสซี่จัดไปครับ
Messi. Ronaldo.
โรนัลโด
Mbappé.
เนมาแล้วมาเน่ทันหรือเปล่าไม่ทันครับโดนโกเมสเอาไปขโมยมาได้อีกชั้นหนึ่งแต่ก็กระชอกเข้าไป
Recebeu o passe.
หานอยเออร์ครับ
Davis.
เราเล่นเร็วเลยครับคุณจอม
Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém.
บอลมาอยู่ที่เนมา เนมายืน AMF ทั้งคู่เลยนะครับเอ็มบัปเป้ speed หนีอย่าผลักสิเอ็มบัปเป้มาให้กับเนมาคืนไปที่เอ็ม
Neymar. Bola enfiada pelo meio da defesa.
บัปเป้แตะแล้วแต่งไม่ได้ครับแหมเสียจังหวะไปหน่อยครับโดนสกัด ยังไม่ได้ยิงนะเอ็มบัปเป้
Chutão pra frente.
เนมา ย้อนกลับมาอุ้ยย้อนไม่ดีครับเหลี่ยมไม่ดี
É lateral.
บอลออกข้างไปเลยครับเป็นลูกทุ่มของคุณจอม บ็อกบาเห็นช่องแล้วปั่นก้อยสวยเลยครับเอ็มบัปเป้หลุดมาแล้วปั่นเข้ามาแหมตะคุบอย่างไวเลยฮะดอนนารุม่าไม่ถึงโรนัลโดขว้างออกบอลมาไม่ดีฮะเข้าทางผู้เล่นของคุณจอมครับโรนัลโดมีมุมครับปาดเข้ามาแล้วโดนกระแทกแล้วยิงลูกนี้แหมฉลับมาเกือบไป
Vem o passe. Mbappé. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein?
คูลูเบอรี่ครับ ช่วยบล็อกสกัดจังหวะลูกนี้ได้ครับฟาน
Esse é o tipo de jogada que deixa o torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente irritado.
ได้ลงไปแล้วนะครับโดน fake shot แล้วโอ้ตัดเข้ามาแล้วมีตัวซ้อนครับคูลูเบอรี่ แต่ก็ยังได้ลูกเตะมุมครับคุณจอม
Uma escultura displicência.
โชคิมิกครับรับหน้าที่ไม่ต้องมีสูตรใดๆทั้งสิ้นครับปานไปที่ เสาสองก็
Ele sobrou por ali para limpar o lance.
เคลียร์ออกไปก่อนครับเดวิส เป็น ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับเปลี่ยนฝ้าครับ คิมิกคนเดิมครับปานเข้ามาแล้วเสาสองโอ้โหแถวสองมีครับเดวิสมีช่องก็ขอลองยิงได้โอ้โห ทางเสาไปนิดเดียว
Mais uma vez ela
ครับ แหมบอลมันมาหาแบบ
Tá chegando, tá criando boas oportunidades, o gol tá bem próximo, tá na mira, mas você sabe como é que é o futebol, né?
นี้ไม่ว่าใครรับบอลก็คง ต้องลองยิงครับ ยิงดีหรือไม่ ดีไม่รู้ครับขอ ยัดไปก่อนนะแหมก็ได้ลุ้น เหมือนกันนะครับ
Aquela coisa de quem não faz toma, quem não faz leva, tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender.
ใกล้ เคียงฮะแต่ก็ แหมยังไม่ได้ประตูเพิ่มครับคุณ จอม กระหน่ำบุกอยู่ประมาณ10 นาทีครับ ตั้งเกมขึ้นมาบ้างครับ คุณมังเดวิส มาเน่ย้อนมาที่เดวิสครับเนมาตักให้กับมาเน่ครับ
David. Mandou por cima.
speed ไปครับแบ็คขวาหลุดตำแหน่งไปแล้วครับมาเน่
Recebeu em condições de avançar.
speed ไปริมเส้นปาดเข้ามาแล้วโดเข้าฮอต
O chute!
tap in เรียบร้อยเลยครับ 2-1 โอ้โหเอาแบบง่ายๆแบบนี้แหละครับใช้แผนนี้ก็ต้องบุกแบบนี้นะฮะเข้าทำจากปีกแบบนี้แหละครับถูกต้องแล้วนะฮะ
E o time conseguiu virar o placar.
speed ไปริมเส้นแล้วปาดเข้ามาให้กับ
Assim é fácil demais.
โรนัล โดครับเข้าฮอต
Esse até eu fazia.
เรียบร้อยเลยฮะแหมเดสเหมือนจะ เติมขึ้นไปแล้ว
Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre
ลงมาไม่ทันครับแบ็คขวาของคุณ จอม โดนลงโทษเลยครับ
e vira para tomar o
ดูครับโอ้โหวิ่งตามกันมา3คนครับไม่ทันอยู่แล้วครับปาดเข้ามาโรนัลโด tap in ง่ายๆเลยฮะ เรียบร้อยเลยครับเอาละครับคุณมังครับ มีโอกาสน่าจะน้อยกว่าแต่ว่าตอนนี้ทำประตูขึ้นนำไปแล้วครับ2-1จากคริสเตียโนโรนัลโด ครับ
Virar o jogo já conseguiu, agora é administrar esse placar.
กำลังเข้าสู่ช่วง3 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ เป็นบอลบุกของคุณจอมเอ็มบัปเป้พลิกได้แล้วยัดมาให้กับเนย์มาร์โดนคูลิบารี่กระแทกครับเสียจังหวะไปครับบูเดซินไม่ว่าอะไรเป็นจังหวะสวนของคุณมังครับมาด้านซ้ายครับเมสซี่โดนปั๊มนิดนึงครับซาอูแย่งไปได้ครับคุณจอมยังได้บุกครับมาอยู่ที่เนย์มาร์โอกาสสุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลาครึ่งแรกครับไปซ้ายสุดครับซาอูคืนไปที่เนย์มาร์ครับมีปอมยับปั่นลูกนี้โอ้โห2-2โอ้ยก่อนที่จะพักครึ่งขอเอาคืนอีกหนึ่งลูกครับเนย์มาร์ ยิงปั่นๆแบบไม่ได้ปั่นมากแต่ก็โอ้โหได้ประสิทธิภาพครับดูครับจับแล้วแต่งนิดนึงแล้วปั่นนิดนึงนะ
Quando se faz um gol como esse, não pode ser exatamente isso que ele quis fazer, ou foi sem querer.
บอลเลียดๆนะฮะหนีมือ ดอนมาครับ ล้มตัว พุ่งปัดไม่ทัน
Um golaço tá valendo.
ดูมุมนี้อีกทีนึงนะครับ
Indefensável pro goleiro.
ปาดเข้ามาครับซาอูโอ้โหรับบอลแบบลาโบน่าไขว้ขาด้วยนะฮะแหมสุดเกียนสุดเนียนจริงครับเนมานี่เป็น skill ลาโบน่าทำงานนะครับ โอ้โหแล้วหมดเวลาครึ่งแรกครับก่อนที่จะจบครึ่งแรกคุณจอมขอตีเสมอไว้ก่อนครับดูครับโอ้โหคุณมัง ครองบอลเยอะกว่านะครับ 57% นะฮะ แหมคล้ายๆกับนัดแรกนะครับครองบอลเยอะกว่าเล็กน้อยเดี๋ยวต้องมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคุณจอมจะเข้ารอบนะฮะสกอร์แบบนี้นะครับเพราะว่าได้ away goal มาแล้ว2ลูกนะครับผลเสมอจะไม่มีนัดที่3นะครับจะไม่มีการต่อเวลานะครับเพราะว่าแหมนัดแรกเสมอกันมา 1-1 ตอนนี้เสมอ 2-2 แล้วนะครับหมายความว่า away goal แบบนี้นะฮะไม่มีนัดที่3แน่นอนไม่มีการต่อเวลาพิเศษแน่นอนครับ บอลออกข้างไปเลยครับคุณมัง
Errou. E agora?
ดังนั้นถ้าเกิดจะชนะนะครับคุณมังจะต้อง ชนะสถานเดียวนะครับจะเข้ารอบต่อไปนะฮะจะเข้าไปรอบรองชนะเลิศนะครับจะต้องชนะสถานเดียวครับเสมอไม่ได้นะครับคุณจอมเนี่ยได้เปรียบอยู่นะฮะเสมอก็ได้ชนะก็ดีครับ
Lá vem ele, pela esquerda.
เข้ารอบทั้ง2ทางครับ
Davis fez o lançamento para frente.
ตัดได้แล้วครับคุณมัง ไลส์มาที่เมสซี่ครับ
Messi
เมสซี่ยัดยาวๆไปให้กับโรนัลโดครับมีพลิกได้แล้วซัดลูกนี้ติดบล็อกของลามอสครับแม่จ้องอยู่แล้วจะบล็อกนะฮะ
jogou na frente para revirar.
ไม่ได้เข้าพวดนะครับรอจังหวะบล็อกรอจังหวะโรนัลโดพลิกครับพอพลิกปุ๊บ เข้า pressing 2คนเลยครับ แม่ถ้าเข้าพวดตั้งแต่จังหวะแรกอาจจะโดนพลิกหลังหักไปแล้วนะครับอย่างได้เตะมุมครับคุณมัง เนย์มาร์จูเนียร์ฮะเปลี่ยนครับจะเป็นเท้าซ้ายของเลโอเนลเมสซี่ครับ จะมีลูกสูตรหรือเปล่า จะใช้หรือเปล่าครับ ไม่ใช้ฮะปั่นด้วยซ้ายเข้าไปตรงกลางแบบนั้นแหละครับฝันได้มงเคลียร์ออกมาแล้วไปเข้าทางป็อกบาครับบอลไม่ออก
Que besteira, hein?
ด้วย เอาละฮะคุณจอมจะสวนหรือเปล่าครับมาอยู่ที่เอ็มบัปเป้ครับโดนกดดันครับเจ้าคาเซโลยังได้อยู่ที่โรนัลโดครับชิงมาที่เน
Quase Mbappé. Recebe Neymar.
มาร์โดนกดดันเหมือนกันครับคูลิบารี่แย่งไปได้แล้วจะสวนกลับเลย
E ele consegue o desarme.
ครับมาเน่ไปด้านขวาสุดครับเอ็ม
A metida de bola. Uma boa chance.
บัปเป้หลุดมาแล้วโรนัลโดทิ้งลูกนี้เรียบร้อยจิ้มเข้าไปแบบฉีดยาครับ
Mandou dali mesmo.
8-8 เบอร์เท่ยิงโอ้กระโดดก่อนเลยครับจุ๊บปากหน่อย โอ้ดูครับ จากซ้ายไปขวาครับขวาแล้วย้อนมาตรงกลางครับโรนัลโดยิงแบบดีดๆฉีดยาไปที่ด้านซ้ายครับแหม นอยเออร์ก็พุ่งไม่ทันครับดูครับ ปาดเข้ามาครับเอ็มบัปเป้แล้วเป็นโรนัลโดครับดีดด้วยหัวเกือกครับเข้าไปที่ด้านซ้ายครับ3-2ครับเอาแล้วครับเข้าทางคุณมังแล้วครับแบบนี้ต้องรักษาสกอร์ไว้หรือไม่ก็ต้องยิงเพิ่มนะครับเอาแล้วคุณจอมเขี่ยมาแล้วเอ็มบัปเป้ยิงคืนโอ้โห โอ้โห นำยังไม่ถึง1นาทีครับแล้วไปประตูที่2ของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ดูฮะจังหวะเขี่ยแล้วแทงมาทะลุเลยครับโอ้โหแตะหลบนิดนึงฮะ ฟานได โดนเหลี่ยมแตะหลบครับดูครับแทงมาโอ้โห3คนตรงนั้นทะลุช่องมาเลยครับ แล้วแตะหลบฟันได้ด้วยเหลี่ยมแบบนี้ไม่ได้แล้วครับแล้วเป็นเอ็มบัปเป้ด้วยฮะแตะกระชากลากหนีแบบนี้เนี่ยเรียบร้อยเลยครับ
Eles estão voltando para o jogo.
3-3 ครับยิงกลับมาอีกครั้งครับคุณ จอม
Esse é o time que não bobeia.
โอ้โห
Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos foi lá e fez o dele.
คุณ จอมก็คว้า แชมป์ BCL ของเราไป 2สมัยแล้วนะครับนี่ถือได้ว่าเป็นแชมป์ชนแชมป์นะครับคุณมังก็เคยคว้าแชมป์มาเหมือนกันนะใครจะผ่านเข้าไปเนี่ยถือว่าคุณภาพล้วนๆครับ เอ็มบัปเป้ครับแทง
Mbappé tentou metida de bola.
มาแล้ว โรนัลโดอยู่ในลายหรือเปล่าไม่มีธงครับ speed ไปสิครับแบบนี้ speed ตัวคนเดียวแล้วโอ้โห 1-3 ไม่รอดครับเคลียร์ออกมาเข้าทางเดวิสเนมายัดไปที่เอ็มบัปเป้ปล่อยบอลไหลแล้วไปเข้าทางฟันได้ครับคืนไปที่ดอนนารุมา
Meteu a bola para frente. Neymar. Messi.
โอ้โห 3-3 ครับเหลือ20นาทีคุณมังต้องเร่งแล้วครับแบบนี้
Mbappé.
จะเข้าไปรอบรองชนะเลิศเพื่อเก็บแชมป์เพิ่มได้หรือเปล่าครับทั้งสองท่านแล้วแทงมาแล้วติดคูลิบารี่
Mbappé. Vem o passe.
ครับ
Chega para fazer o corte.
หรือว่าจะเป็นคุณจอมไปไล่ล่าแชมป์สมัยที่3นะครับ ตอนนี้แชมป์ BCL ของเราคนที่มีแชมป์มากที่สุดก็คือคุณเอ็มอภิชัยนะครับ3 สมัยนะฮะ2สมัยก็มีคุณ
João Cancelo.
จอมนะฮะคุณตังนะครับ
Lançamento por entre a defesa.
เอ็มบัปเป้ครับ
Ele tem espaço para a jogada.
วกกลับมารอแบ็คขวาเติมครับ
João Cancelo.
เจ้าคาเซโร่ครับเปิดมาแล้วได้โขกเหมือนกันโอ้โหบอลมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับโขกตรงจุดโทษครับก็ยังไปติดเซฟ
Bola para ele na lateral.
ของนอยเออร์ครับแล้วจะเล่นเร็วเลยนะครับคุณจอม
Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei.
ไปซ้ายครับเอ็มบัปเป้พลิกกลับโอ้ฟาน
Mas eles parecem estar bem da menos, estão perdendo muita chance de gol.
ได้หลังหักอีกแล้วครับแต่ว่า ตัวคนเดียวครับเอ็มบัปเป้ต้องไปเองครับคูลิบรีขวางอยู่ต้องแทงมาแล้วเนย์มาร์ไม่ทันครับ ไอเดียบรรเจิดทีเดียวครับแต่ว่าความเร็วไม่พอฮะมีกดหยุดเกมแต่ว่าบอลยังไม่ตายครับต้องเล่นต่อไปครับโรนัลโดโดนปั๊มครับมาเน่ไปขวาครับเอ็มบัปเป้คืนมาที่โรนัลโดไม่ถึงครับแต่ว่าไปสไลด์ดักแล้วเอ็มบัปเป้เข้าทางครับพลิกแล้วยิงเรียบนี้เรียบร้อยครับ
Mbappé. Recebe Ronaldo. Tentou o passe. Bola enfiada. Opa, que presente para o
4-3 โอ้โห ต้องชมความขยันของโรนัลโดด้วยครับนี่ 8-8 ครับ จุ๊บอีกทีหนึ่งน้อง โอ้โหเดี๋ยวดูฮะจังหวะเหมือนคุณจอมจะเคลียร์ได้แล้วนะครับจากจังหวะสวนไปแล้วโดนสวนกลับอีกตูมหนึ่งครับ เคลียร์มาโดนสกัดพอดีเลยครับวาลานนะครับโดนโรนัลโดปั๊มบอลไปแล้วโอ้โห เสร็จเอ็มบัปเป้เลยครับ4-3ครับดูมุมนี้อีกทีหนึ่งฮะวาลานเก็บได้แล้วโอ้ยโดนโรนัลโด ปั๊มบอลมาแล้วเข้าทางเอ็มบัปเป้พอดีครับเราต้องชมคุณมังด้วยนะครับจับบอลแล้ว หักขวานิดนึงนะครับเพื่อแตะหนีมุม ของผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็ยิงหวดเข้าไปแบบ 4-3 ฮะเอาละครับ เกมหยุดบอลตายแบบนี้ต้องปรับทัพนิดนึงครับก่อนที่จะหมดเวลาฮะ stamina คนไหนน้อยลงไปหรือว่าฟอร์มไม่ดีก็ถูกถอดออกไปบ้างครับ ต้องมาดูเกมในช่วงเวลาที่เหลือครับเหลือเวลาไม่มากแล้วยังไงจะส่งเจ้าฟิลิกซ์ลงมาหรือเปล่าครับ เอาละครับส่งมาครับถอดเนย์มาร์ออกไปแล้วโมซาร่าลงมาเล่นปีกขวานะครับถอดโรนัลโดออกไปนะครับขยับเอ็มบัปเป้มาเล่นเป็น CF ไปเลยครับฝั่งของคุณบัง เปลี่ยนแท็กติกแบบนี้เปลี่ยน3คนเลยนะครับแบ็คขวาด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าคุณจอมจะมีการปรับทัพยังไงหรือเปล่าครับในช่วงท้ายเกมนะครับเหลือเวลาไม่ถึง5นาทีนะฮะถ้าเป็นไปได้กองหน้าสำรองที่มี skill super sub เนี่ยยัดลงมา
Temos alterações aqui e dos dois lados, hein?
เลยนะครับ คิมิก มาอยู่ ที่ฮาแลนด์โอ้โหตัวสำรองครับแล้วแทงมาให้กับเมมฟิสเดอปายตัวสำรองเหมือนกันแล้วแปด้วยซ้ายเรียบๆเลยครับเรียบๆลอยๆบรรจงโอ้ย2ตัวสำรองครับ1
E agora? Será que consegue se
assist 1ประตูฮะ ดูครับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับลงมาใหม่เหมือนกันแล้วป้ายแทงทะลุช่องมาให้กับเมมฟิสเดอปายครับ
O goleiro até saiu bem, mas o cara foi melhor.
เรียบร้อย เลยครับยิงหนีมือดอนนารุม่าไปแล้วมาโดนยิงแบบนี้ฮะ
O técnico tem o jogador
โอ้โห คุณมังเปลี่ยนตัวสำรองคุณจอมก็เช่นกันครับแล้วเปลี่ยนมาได้บอลพอดีเลยนะครับเป็นสัมผัสแรกทั้งฮาแลนด์แล้วก็ทั้งเมมฟิสเดอปายแล้วเป็นประตูไปเลยครับจากจังหวะเคลียร์บอลฮะโอ้โห
Empataram a disputa nos últimos minutos.
เวลายังไม่หมดครับยังพอมีเวลาสำหรับคุณมังครับสกอร์แบบนี้คุณมังจะตกรอบทันทีนะฮะ เมสซี่มาที่ดีแคนไลส์ต้องบรรจงแล้วครับแบบนี้ต้องเน้นเลยฮะ
Messi. João Félix.
บอลมาอยู่ที่เมสซี่ครับต้องเอาให้ได้ครับจังหวะ
Messi.
ทำเกมลุกครั้งสุดท้ายแบบนี้ครับเดวิสไปตรงกลางครับไลส์
Davis.
ทดเวลา4นาทีนะครับยังมีเวลาครับโอกาสสุดท้ายครับ
Passamos dos 90 minutos. Vamos para os acréscimos.
นาโช เมสซี่เบิร์นเข้าไปได้ไหนแล้วเอ็มบัปเป้ไม่ถึงครับติดวารานโอ้โหคุณจอมสกัดได้แบบนี้ก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
Não há tempo para mais nada. Fim do jogo.
<laughs> เสมอกันไป 4-4 ครับแมตช์นี้แต่
Olha que belíssimo
ก็อย่างที่บอกครับแมตช์นี้เนี่ย
Muitos gols e a torcida feliz da vida.
เล่นที่บ้านคุณมังนะครับโอ้โหแมตช์นี้คุณ
Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso
มัง เล่นดีกว่านะฮะครองบอลเยอะกว่ามีโอกาสยิงเยอะกว่านะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับฟุตบอลจะต้องมีแพ้มีชนะครับเสมอกันไป 4-4 สกอร์รวม 5-5 นะครับกลับกลายเป็นฝั่งของคุณจอมผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศนะครับไปพบกับคุณกองฟุกรซึ่งเป็น1แชมป์เก่าเหมือนกันนะครับคุณกองก็เอาชนะคุณเนยภาชนะดนัยมาได้นะฮะโอ้โหซีซั่นนี้ถือว่าโหดโหดทั้งนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ